เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ย่างไปย่างมาเบิ่งเอา นี่ เห็ดหลินจือ นี่คือหลินจือป่า นะคะหลินจือสีน้ำตาล เบิ่งพี่น้องมันออกเป็นสั้นเป็นสั้น คือปลูกไว้เลยค่ะนี่ <laughs> อ่อนซ้อนไหลต้นไม้ต้นเดียวไหมพี่น้องมา ซักปุระ ปุระปุระ ไปฮอดปุระ ไปไหนเพีย อุ้ยงามไหลเนี่ยปอเนี่ยเนี่ย เอ้ยงามคัก เว้ย แต่ภูเขาว่าเอาดอก บ่ฮู้ว่ามันแก่หยังสีทองน่ะ บ่ได้สะบ่ได้ศึกษา จ้ะอุ้ยอ่อนซ้อนบ่พี่น้องเป็นไงมันออกเป็นสั้นเป็นสั้นเพราะเปิ้นว่าเอามาแต่งไว้ไหมคะ เฮ้ย อ่อนซ้อนหลายเลยว่ะ เป็นไง เห็ด หลินจือเห็ดสิ้น โอเคค่ะ